ศึกมวยรอบไทยวัสดุ For Women Tournament Series รอบชิงชนะเลิศศึกแชมป์ชนแชมป์อาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ มวยหญิงซีรีส์พิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ขุนเข่าหน้าหวาน จูดี้ ฮัมเบอร์ จอมฝีมือสายบวกจากสกอตแลนด์ แย่งแชมป์กับคนเหล็กหญิงยุโรป รุสลานา วีเนียฟกา สาวรถถังจอมแกร่งจากยูเครน และคู่ชิงอันดับ สาม รถถังเมืองนนท์ขวัญข้าวแจ็คกี้ยิม มวยหญิงดาวรุ่งขาลุย กับสาวเปอร์เซียจอมพลิ้ว ซาร่า โชคูไฮกาฟาโรกี มวยหญิงดีกรีแชมป์จากอิหร่าน ร่วมด้วยจอมฝีมือคลาสสิก เดชฤทธิ์สิทธิ์อาจารย์เช้า มวยเก๋าแข้งอันตราย แลกเดือดกับจิงโจ้พันเดือด จอแดนฟิลดิ้ง มวยจอมอึดอาวุธหนักจากออสเตรเลีย พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ศึกมวยรอบไทยวัสดุ Four Women Tournament Series รอบชิงชนะเลิศ มวยหญิงพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม อาทิตย์นี้หนึ่งทุ่มตรง ห้ามพลาด